จุดสังเกตที่ผมเจอคือ วันนี้นะครับวันที่ 6 นะครับ เดือน 9 นะครับ LH นะครับ ปิดที่ 8.4 นะครับ volume การเทรดอยู่ที่ 200 กว่าล้านหุ้นนะครับ ช่วงกลางวันเนาะนะครับ ก็จะมีการซื้อขายอยู่ประมาณสัก 8.35 8.40 นะครับ แต่ช่วงท้ายวันนะครับ ก่อนตลาดปิดนะครับ มี volume ประมาณ 5 ล้านนะครับ มาซื้อตอน ATC นะครับ ซึ่งคิดดูแล้วก็น่าจะเป็น 1 ใน 4 นะครับ ของ volume การเทรดทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราไปดูกราฟกันต่อนะครับ กราฟนะครับก็ยังอยู่โซนล่างนะครับ ก็มีค่อนข้างมีนัยยะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีการยกจากตัวแนวรับนะครับขึ้นมาเนาะแล้วก็ยืนขึ้นมาเหนือเส้น 10 วันได้นะครับ คือเส้นสีเหลืองนะครับ เพื่อนๆลองไปทำการบ้านกันดูครับ มีตัวไหนน่าสนใจอีกบ้าง